เอิร์ธ เออครับ เอิร์ธทำอะไรครับ
หนู แม่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
พี่ขอหนู ไม่เอา
ไส้เดือนเห็นไหมเอ้ยเอิร์ธได้เห็นไส้เดือนไหม
ท่านอาดาวกูชิมีแล้ว ฮะอาอา
โอ้ my god ตัวใหญ่มาก
แม่ขอ ตัว
บีบาย มันสีสวยมากเลยอะ
แม่สีสวยมากเลยอ่ะ
รอ
สีสวยมาก
อืม
แม่ชมมันอ่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่สิ
double เลยแหละ
แม่ทำไม
มันจะเปลวมันอยู่นู่น
อ่ะ แม่ดูมันกัดไกลเหรอ
คืองูน้อย
ฮะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
งูน้อยหรือไส้เดือน
งูน้อยอะ
ใช่หนอนไม่ก็ได้
มันคืออะไรนะ
คือหนอน
นอน
หนอนสิ แม่คืออะไรตัวอะไรอ่ะ
ตัว
เออ เออ แม่ขอดูก่อน แม่สวยมากเลยอ่ะ
อ๋อสวยมากเลย
แม่ตัวใหญ่เลยอ่ะ ตัวใหญ่เดียวอ่ะ
<laughs> เอ้ยมันลุน มันแข็งมากเลยนะส่วนหัว
ไม่เลยเลยแม่ แม่มันหล่น
หล่นเหรอ
เลยน่ากลัวไหม
อืมอยากแยง
อ่ะ
โอ้น่ากลัว
กิน กินไหม อ่ะ
ไม่ไม่
กินไหมเอิร์ธ เขาจะกินบ้า
หนี
เจ๊เกือบไม่เขี่ยเลยเขี่ยรองเท้าแม่ อ่ะฮะ
แล้วทำอะไร
โอ๊ยตก ตก
ว้า
ว้าไม่เอา ออกหนู ออกไม่ออก ออกไม่ออก เฮ้ย พอไม่ออก
กลัวไหม
พี่เอา ไม่ปล่อยพี่เอาไม่ปล่อย พี่เอาไม่ปล่อย พี่เอามาทิ้ง พี่เอาไม่ปล่อย
จะทิ้งได้ไงล่ะ
เอาไม่ปล่อยนี่
อ่ะมันไงท้องมันไงท้อง
ห่วย
มันแบบดื้อดุยดื้อดุยเลยอ่ะมันแบบมันอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่อย่างเงี้ย ดูดิเห็นไหม
เออ
อุ้ย
จะเดิมก็อยู่อย่างเงี้ย มันก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่แล้วไหม เพราะว่าดูท่ามาเดิน เนี่ย เนี่ย โอ้ my god
แม่ดู ชี้จับ
หมู
เอาไม่เอา ออกมา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาหนูไม่เอา ไม่เอา
เอาออกยังไง
ไม่เอาบอไม่ปล่อยหนู ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาบอลบอหนู หนูไม่เอาบอล
งูน้อย งูน้อยตกแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันก็อยู่นิ่งๆไง
ไม่เอาหนูไม่นะ
มันว่ายน้ำได้ด้วยนะ
เอาไป
มันตายแล้วใช่ไหมเนี่ย มันน่าจะตายแล้วนะดูสภาพ แกกได้นะไหม
ก็แต่อะไรอ่ะคือก็แต่เจ้าอะไรอ่ะ
มันเป็นตั๊กแตนยงโย่สายพันธุ์ใหม่
ใช่ ใช่จะไม่เลยอ่ะ ไม่มีเจอเลย ไม่มีเจอเฉย ไม่เจอเจอแย่เลยอ่ะ ตัวเนี้ยไอ้ตัวเยอะเลยอ่ะ
อะไร
ตัวเนี้ย ตัวนี้มันเยอะ
น่ารักไหม
ใช่
น่ารักไหมมันน่ารักไหม
ไม่ตัวใหญ่เลยอ่ะ
อ่าตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ใช่ คุยน้ำมันออกแล้ว อ่ะแล้วต่างน้ำอะไร
อย่าพึ่งเนี่ย
จะเดี๋ยว
ดู เจ๊เตียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหไป
เห็นไหม คือที่อยู่ในน้ำได้เร็วมากเลย ไม่เป็นไร
ไม่ดูสิตัวใหญ่
เห็นไหม เลื่อมมากเลย
ไม่ตัวใหญ่เลยอ่ะ
อืมอืม
แม่เราจะไต่ขึ้นมาได้ไหม
ตัวเดียว
นี่ทำไมพออยู่ในน้ำมันนิ่มวะ
ไอ้กิ๊ก
ครับ
ตัวเนี้ย ตัวใหญ่หรือตัวใหญ่
อ่าตัวใหญ่จัง
มันมีตัวอะไรติดอยู่ในนี้กลัวมันจะกัด
ตัวใช่กัน
เอามันขึ้นมา
ใช่ ให้มันตัวเล็กโอ้ย
มันตัวเล็กเหมือนตัวใหญ่เลย
ไอ้ที่น่ากลัวเหรอ ที่น่าดูใช่น่ากลัวด้วยอ่ะ
อืม
ที่เอาตับฉุนอ่ะ
อืม
ที่เอาตับฉุน
ครับ
เฮ้ยแม่
ที่ตับของหมู ที่ตับของหมูแน่ๆ
แม่
อืม
แม่ เนี่ย
แม่นี่สีอะไรอ่ะ
ไปกันแล้ว
ไหน
นี่สีอะไร
สีอะไรอ่ะ สีอะไรครับ
สีแดง นี่สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
สีฟ้าอะไรอ่ะนี่สีอะไร อันนี้สีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
สีอะไร
สีดำป่ะ
สีน้ำเปล่า โอ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
น่ารักไหม กลัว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  ไม่ต้องกลัวนะเอิร์ธที่วางอยู่บนนี้ ตะบูนไม่กลัวละ มันนิ่มมากเลยเอิร์ธใช่ไหม เอ้ยตะกแตนยงโย่ไงเอิร์ธ เนี่ยตะกแตนยงโย่
อย่าไปเล่นมันมันจะตาย
โอเค
มันปล่อยไว้
ให้น้องอยู่คนเดียวนะ
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นตั๊กแตนยงโย
ไส้เดือน
ตั๊กแตนยงโย เอออยากกินตั๊กแตนยงโยไหม
ไม่ใช่ไม่กินมันได้ของ
กินได้ อร่อยด้วยนะ
มาหมี
มิ้นเหรอ
มันมีสีแตก แต่มันสีแตก
มันไม่ใช่แตกหรอกเอิร์ธ
แต่มันจะอ้วก ไม่เอามันจะมากินมันได้
กินได้
มันชีแตก
มันไม่ใช่แตก
มันตัวเล็กอ่ะ
มันกินได้
มันตัวเล็ก
ตัวเล็กก็กินได้
ตัวเล็ก
โหเล็กมากเลยเหรอ
ทำไมเอาตัวเล็กมากินมาได้ ทำไมเอาตัวเล็ก
ไปนั่งใกล้ๆน้องมันจะได้เห็น
ไม่
จับมาดูสิอ่ะจับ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 
เอ๊ะตายนะ
มันยังไม่ตายหรอก
อุ้ย
มันจะบินไปหาเราแล้ว
น่ากลัว ไม่
อย่าแกล้งน้อง
เอาไม่ เอา
ไปแกล้งเล่นเนี่ย
ไม่เอาไม่ปล่อยเนี่ย เอาไม่ปล่อยเชียง ปล่อยเชียงไปเลย เอาไม่ไปเชียง
แม่มันดิบขึ้นด้วยด้วยเหรอ
โอ้ยก็ได้
อุ้ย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 
อะไร
ดูสิ โอ้โห ดิบขึ้นแล้ว ดู เลือดมันแบบ ไงก็ไม่รู้อะ ไม่กี่นาทีมันก็จะดิบถึงอะแบบ
ไม่ตี
อยู่อย่างเงี้ย หายไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว แม่กิ๊บ ทำให้ ทำกับข้าวให้หมู ให้ทำกับข้าวให้แม่
แล้วเอิร์ธจะทำกับข้าวให้แม่เหรอ
ให้นายกับข้าวไข่มุก
อ๋อจะทำกับข้าวให้ไข่มุกด้วย
กับข้าวกับข้าวไป
ทำอะไรอ่ะ
เอาข้าวไป
อ้ำ
เอาไปนี่
แล้วไส้เดือนกินอะไรอ่ะ แล้วตั๊กแตนยงโยกินตัวอะไร
เอายืมไปอย่างนี้
ผ่าตั๊กแตนยงโย
อย่าทำมัน
ผ่าละ เสร็จแล้ว
เอายืมไปอย่างนี้
ไง ก็ผ่าแล้วไง
กี่บาท
โอเค
กี่บาทเอิร์ธ
บายบาย
กี่บาท
เอาเปิดเลย
10 บาท
กลิง กลิง
รูด รูดพุง
ลึดพุง แล้วมันจะไปแล้วแม่มันจะไปแล้ว ตูดมันลอยฟ้าแล้ว
แม่ยืนไปกลิง
เอาเงินไปซื้ออะไรได้เนี่ย
ไปซื้อไปกันชูขนมไปเลย
ชื่อ อะไรชื่อขนมอะ
ใช่ เอาซื้อไปขนม เอาไปอย่างนี้
ซื้อขนมได้เยอะไหมเนี่ย
ได้สิ
ได้ชิ
หนูซื้อได้แค่2อันนี้นะ
ได้สิแล้วก็จะมาซื้อน่ะ
ถ้าเรารวมกันซื้อก็จะรวมได้5อัน
เอ๊ะแล้ว ซื้อให้แล้ว ว้า
ยายอ่ะ
อย่าทำพี่
เอามานี่ ชงฟัน เอานี้ เอานี้คนนี้เอง เนี่ยกินกับข้าวน่ะเอาน้ำไม่ได้ เนี่ยเอาถือน้ำเอ้ย เดี๋ยวเอามา หนู
เอามาไม่งั้นเขาเอาซีเดียใส่นะ
ยอมไหมเอาไม่อยู่ผี เอามาแม่กิ้วหนู
โอเค
เอาไม่ให้แม่กิ้ว แม่โต แม่โต
อืม
แม่ขอดูตัวใหญ่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายอยู่ครับ โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยว
ไม่มีเดี๋ยว
ไส้เดือนจะเลื่อนสไลเดอร์แล้วนะเอิร์ธ1 2พร้อมยัง เจ้าไส้เดือนเจ้าพร้อมยัง
ช่วยตามน้ำพร้อมนะ
3 2 1 ปิ้ว มาดู
โอ้สไลเดอร์ใหญ่เลย
อันไม่ใหญ่หรอก
มีชมบี้
อะไร ไปเลย อุ้ยอุ้ยสามชา
ไม่เสียชา
เสียงดังเนี่ย
ไม่เสียชาเลยอะ
มันดังแบบนี้8 8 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 8ดังอย่างเงี้ยเลย 8